มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเฮ็ดงานสาวสอยหนองคายอีกเด้อจ้า ได้เวลาเฮ็ดงานแล้วจ้า ได้เวลาเฮ็ดงานแล้วพี่น้อง ก็เริ่มงานจ้ะ เริ่มลงงานรอบแรกเนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดซอยสาวหนองคายกันจ้ะ อุ้ย มื้อนี้หนาวเย็นจัดพี่น้องเอ้ย สาวหนองคายสะบั้นจ้ะ เนาะ สาวหนองคายบ่ได้ใส่ชุดหมีมา หนาว หนาวกว่าซุมื้อน่ะ แต่ถามตากล้องว่ามื้อนี้หนาวลบเท่าไหร่ ปกติของเวลา โอ้ย ของไอ้อากาศเด้อพี่น้อง อุณหภูมิ สาวหนองคายบ่ได้ใส่ชุดหมีแม่จ้ะ ว้า สาวหนองคายบ่ได้ใส่ชุดหมีพี่น้อง หนาวสะบั้นแม่จ้ะ ออกมาทางนอกแล้ว ออกมาทางนอกแล้วหนาว สิกลับคืนไปก็คร้านไปถ่ายไปเปลี่ยนผ้าเนาะ ได้ใส่แล้วมันช้าเวลาจ้ะ ฮะ แต่ก็ว่า -7 -8 นี่ก็ถือว่าปกติอยู่เด้จ้ะ เนาะ แต่ว่าก็หนาว คือสาวหนองคายคือใส่ซุมื้อ สาวหนองคายใส่ชุดหมีพี่น้อง มื้อนี้ระวังกันอยู่ในห้องมันบ่หนาวเนาะ เฮาเปิดฮีตเตอร์จ้ะ เฮาเปิดพื้นอุ่นเนาะพี่น้อง เฮาเปิดพื้นอุ่นแล้วบัดนี้หั่น มันก็บ่รู้สึกว่าหนาวจ้ะ มาออกมาข้างนอกก็ว่าไค ตอนออกจากห้องมาก็ว่าอุ่นๆ อยู่เด้ ก็พอสินิ่นโดนแหน่ 5 นาที 10 นาทีหั่น บัดรู้สึกเย็นๆ ก็เลยสิคร้านไป คร้านไปเปลี่ยนผ้าเนาะพี่น้อง คร้านไปเปลี่ยนใส่ชุดหมีจ้ะ มา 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 ผิดตัวใดเนาะ นัมเบอร์ก็บ่ขึ้นเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ตัวใดเนาะ 575 บ่ 508 เย็นกับหนาวบ่คือกันพี่
หนาวไม่หนาวมันเย็น
เอ้า นัมเบอร์อิหยังบ่ขึ้น
เช็ดเลยบ่
8978
หนาวบ่หนาว
ตัวนี้ตัวใดพี่น้องเอ้ย 541 บ่นี่ 541
เปื้อน นี่ทำความสะอาดก่อน
ฮะ
เปื้อน ก็ดีนะเปื้อนเลยเนาะ เช็ดได้อยู่ เช็ดได้อยู่ปะเนี่ย
บ่ผ่านซ้ำบ่
บ่ไปตรวจมันค่านมมันคือค่านมมันสูงที่เขาบอก
ค่านมมันสูงคือเก่า เดือนหนึ่งแล้วแหมพี่น้อง ปวดนมตัวนี้ปวดบ่เซาแหม จากแต่มื้อคลอดลูกมาจนว่าลูกได้ครบเดือน ก็ยังไอ้บ่อันนี้อยู่ ยังบ่ผ่าน ยังผ่านบ่ได้อีกอยู่ ค่านมยังสูงอยู่ เอานมไปตรวจลองเบิ่ง อุ้ย หนาวจ้ะ ทุกคนเอ้ย หนาวจ้ะ เย็นเย็นเย็น สาวหนองคายอันนี้วะ ถุงมือก็เย็นเพราะถุงมือ โอ้ สิจำไว้บัดนี้ สิบ่ใส่ชุดธรรมดามา ก็บ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง สาวหนองคายกันเสื้อก็สองซ้อนสามซ้อนกับเสื้อกั๊ก กางเกงก็สองตัว ถุงเท้าก็สอง ถุงเท้านี่ใส่คู่เดียวอยู่ ว่ามันสิบ่หนาวนั่นล่ะว่า ก็เลย
แต่มื้อเช้าคือบ่หนาวปานใด
หึ
-7 -8
ก็บ่หนาวดอก คันใส่อันสาวหนองคายใส่ชุดหมีมาแหม คิดว่าเนาะ เพราะว่าตัวนั้นมันกันเย็นได้เด้จ้ะ เฮาใส่เสื้อตัวหนึ่ง กันกางเกงตัวหนึ่ง กับชุดหมีก็อยู่ได้เด้จ้ะ มาเด้อจ้า มาเฮ็ดงานซอยสาวหนองคายเด้อ
ทำงานวนไป ทำงานวน
เออ เฮ็ดงานไปจังซี่ล่ะจ้า ได้เวลาเฮ็ดก็มาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนก็เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันดี อึบ นี่ล่ะจ้า ทุกคน อัน มันหน้าหนาวเนาะ ไปข้างนอกก็ไปบ่ได้ ว่าอยู่ข้างใน <laughs> ว่าข้างในมันบ่หนาวเนาะจ้ะ ว่าข้างในบ่หนาว เออ ว่าสิไปถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ย ออกมาก็หนาวสะบั้นคือเก่ากะไปถ่ายบ่ได้จ้ะ เดี๋ยวตูนโทรศัพท์เนาะ ย้านโทรศัพท์น็อก อากาศเย็นอยู่เด้จ้ะ
ฝากคลิปนี้ไว้อีกจักคลิปแน่ในคลิป
ถ่ายคลิปอัน
ไปข้างนอกก็ได้เย็นที่ การหาอยู่หากินก็บ่ได้
ไป เออ หาอยู่หากินก็บ่กะได้ไกลเด้จ้ะ
น้ำเป็นน้ำแข็งมาเลยเนี่ย
เหลียวเห็นเนอะ เหลียวเห็นอยู่ ห่างกัน 20 30 เมตรน่ะพี่น้อง หม่องไปหาอยู่หากินน่ะ แต่น้ำมันเป็นน้ำแข็งหมดแม่จ้ะ เป็นน้ำแข็งหมดในหัวในห้อง <laughs> เออ หน้าหนาวนี่สิไปไสมาไสยาก คือเฮ็ดคลิปอันนี้ละ สิเฮ็ดคลิปนำอาชีพการงานเฮานี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮ็ดมาโลด เบิ่งคือเก่านั่นล่ะ <laughs> <laughs> เบิ่งให้แน่จ้า จักสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องเฮาพี่น้องเอ้ย มันบ่ได้หลากหลายเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้หลากหลายคือหน้าร้อน หน้าร้อนนี่เฮาสิไปเฮ็ดหลากหลาย เฮาสามารถขับรถขับลาไปนำห้วยนำฮ่อง หม่องหาอยู่หากินอ้อมแอ้มนำหมู่นี้ได้อยู่เด้อจ้ะ แต่อันนี้มันหนาวเนาะ มันหนาวแฮง มันนี่แฮงอะ ก็เฮ็ดนี่ตามอยู่นำอาชีพเฮานี่ล่ะจ้ะ เป็นอาชีพการงานเฮานี่ล่ะเนาะ ไปได้มาสะดวกก็คือจั่งอยู่นำฟาร์มเฮานี่ล่ะจ้ะพี่น้อง ช่วงหน้าหนาวก็อดเอาแน่ พี่น้องก็อดเอาชมการทำงานของสาวหนองคายไปซะก่อนจ้ะ เนาะ
มีหยังฝากเอฟซี
ก็บ่มีหยังฝาก ก็มีแต่ว่าฝากคลิปนี่ล่ะเนาะ ฝากคลิปซอยเป็นกำลังใจให้สาวหนองคายแหน่จ้ะ
เฮาก็เฮ็ดแล้ว เฮาก็สิใส่ไว้
สาวหนองคายก็ฝากคลิปการเฮ็ดการเฮ็ดงานของสาวหนองคายนี่ล่ะเนาะ บ่ได้เกี่ยวกับหยังดอกจ้ะ ไปเฮ็ดนี่เนาะ สวนผักเฮาก็ไปก็หนาวไหมพี่น้อง จ้า สาวหนองคายสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆ ที่เป็นกำลังใจให้สาวหนองคายโดยดีตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้จ้า สวัสดีจ้า เอฟซี นี่จ้ะเนาะ สาวหนองคายก็สิได้เช็ดไอ้ทำความสะอาดเต้าเพิ่นแล้วๆ สาวหนองคายก็สิใส่ก่อนจ้ะ มันก็สิเสียงดัง สาวหนองคายสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้จ้ะ สวัสดีจ้า